ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานตัวเลขแนวทางก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ ก็เข้าจำมิดเลยนะครับสำหรับฮานอยและก็ลาวพัฒนานะครับ เลขรับเด้งๆเลยนะครับ เมื่อวานฮานอยก็เด่นที่หนึ่งนะครับก็มีก็มาหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่นะครับสำหรับเด่นหนึ่งเมื่อวานนะครับสำหรับฮานอยให้เด่นอยู่ที่ศูนย์ก็มาศูนย์เจ็ดนะครับเม็ดเดียวก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่มีความโชคดีสำหรับวันนี้ก็ได้ตัวเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับสายวิ่งสายรูดเน้นรูดศูนย์กับหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เด่นศูนย์นะครับก็จะมีศูนย์สองนะครับศูนย์สามนะครับศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์แปดนะครับสำหรับเด่นศูนย์สำหรับเด่นหนึ่งก็จะมีอ่าหนึ่งศูนย์นะครับสองหนึ่ง สามหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งนะครับสำหรับเด่นหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวก็จะมีเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์แปดหกสามหนึ่งนะครับ แล้วก็แปด แปดสามหนึ่งแล้วก็สองศูนย์เจ็ดนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันไว้ให้นะครับผม สี่คู่นะครับก็จะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สองและก็สาม สามนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดนะครับเมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ